อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเติมไวนะคะ แถมมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บอกเลยเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้ทุกคนนะคะเซฟจะพามาดูอันนี้เลยทุกคนก็คือแบล็คเบอรี่นะคะ กับตัวของมาดแลนนะคะ ใช้อันไหนดีกว่ากันนะคะ หรือว่าใช้ตัวไหนมากกว่า ถ้าในมุมนะคะของเซฟที่จะแนะนำทุกคนเนี่ยเซฟต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ว่าการใช้งานค่ะแบล็คเบอรี่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะมาใช้ในส่วนของ ตีบอสกิลนะคะ ซึ่งอันอื่นเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดเทียบของมาแลนคือเราอ่าเขาเรียกไงตี arena ได้ไหมได้ค่ะนะคะ แต่ว่าอาจจะ rank ไม่สูงเราสามารถตีได้เผื่อใครที่แบบปั้นมาแล้วนะคะ หรือพวกศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะ บางด่านเนี่ยอาจจะใช้ได้นะคะ หรืออย่างหนึ่งค่ะคือนะคะ ก็อาจจะใช้เนี่ยนะคะตีบอสกิลนั่นเองเพราะมันจะบิวให้กับตัวธาตุแสงนะคะหรือถ้า arena ตีกับทีมไหนนะคะ ให้น้องใช้คู่กับทีมที่เป็นธาตุแสงนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีเนาะนะคะ มาช่วยเสริมทัพแล้วก็จะทำ damage แบบฟุบฟับฟุบฟับมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะตัวของมาดแลนนะคะ เขาเนี่ยนะคะจะทำความเสียหายเป็นธาตุแสงใช่ไหมทุกคนนะคะ เขาเนี่ยนะคะยังจะสามารถนะคะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีของธาตุแสงของเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย ซึ่งเซฟทำมาเป็น candy สามสิบแล้วนะคะ นี่เลเวลนะคะเพิ่มมา สามสิบ ตันขนาดนี้นะคะ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ ซ้อนทับสูงสุดเนี่ยได้ถึง สอง อันด้วยกันนะคะ คือถ้าเกิดใครที่ทำ candy ตันมาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเสียดายนิดนึงนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยลองเล่นทั้งสองเวอร์ชันเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเวอร์ชันไหนนะคะ ได้เยอะกว่าหรือเรามีวัตถุดิบนะคะทำเซตไหนมากกว่าก็ใช้เป็นเซตนั้นไปค่ะ นะคะ การกดเนี่ยนะคะง่ายทั้งสองแบบเลย แต่ว่ามันจะมีการกดที่แอบต่างกันเล็กน้อยนะคะ ทุกคน ความต่างนะคะเลเวลแปดสิบเหมือนกัน มัดแรงกับอ่าแบล็คเบอรี่นะคะห้าดาวเหมือนกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูท็อปปิ้งก่อนนะคะ ท็อปปิ้งนะคะ เซตนี้อาจจะทำง่ายกว่านิดนึงนะคะ เพราะใช้เป็น cool time ล้วนเลยนะ ออฟรองก็เป็นความเร็วโจมตีนะคะ เพิ่มเข้ามาค่ะ ตัวของทวิสลี่นะคะ ก็ใช้เซตเดิมได้เลยค่ะ ตัวของอ่ามินนะคะ ก็ใช้เป็นเซตเดิมเลยนะคะ ที่จะเน้นความเร็วโจมตีกับ cool time นะคะ อ่าตัวของแคมเมเรนะคะมีสองแบบด้วยกันนะคะจะใช้เป็นคริเข้ามาผสมก็ได้เช่นกันนะคะหรือจะใช้เป็นโจมตีล้วนก็ได้เช่นกันนะคะไอเซฟใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะออฟลองก็มีคุณทำติดมาบ้างนะคะแล้วก็ความเร็วโจมตีนั่นเองค่ะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าน้องแบล็คเบอรี่นะคะจะมี buff นะคะให้กับเราด้วย นี่นะคะเพิ่มอัตรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เนี่ยเลยทำให้ตัวของแคมเบอรี่เนี่ยลดการที่จะใช้เป็นท็อปปิ้ง cri นะคะทำให้ใช้แมทเป็นโจมตีได้เลยหรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าชอบ cri เนาะก็ใส่ cri สองเม็ดก็ได้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ชูครีมนะคะเซฟก็จะเป็นเน้น cri ล้วนเลยนะคะแล้วก็จะเน้นออฟลองที่เป็น cool time นั่นเอง เอาล่ะแล้วบิสกิตล่ะใช้อย่างไรบ้างนะคะบิสกิตนะทุกคน ให้ดูนะคะค่าตรงนี้เนาะเซฟก็จะเน้นความเร็วโจมตีค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของแบล็คเบอรี่เนี่ยมาช่วยสลายนะคะพวกแท่งศิลานะคะที่ลงมาได้ด้วยเนาะเซฟก็เลยจะใช้เป็นเซตนี้นั่นเองค่ะแต่พยายามอย่าทำให้อ่าความเร็วโจมตีเนี่ยนะคะมันไปแซงนะคะตัวของ อ่าแคมเบอรี่กับทวิสลี่นะคะนี่ทวิสลี่เนาะทุกคนให้เรามาเช็คค่าตรงนี้กันก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นเซตเดิมเลยบิสกิตนะคะ เซฟทำแค่บิสกิตให้มันแบบเลเวลสูงขึ้นเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะบิสกิตเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ ชูครีมเซฟก็จะเน้นไป cool time เหมือนกันค่ะทุกคนที่ทุก cool time เนี่ยไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะคือเอาให้มันพอดีประมาณ สิบสาม สิบสอง ประมาณนั้นเนาะทุกคนนะคะให้ลองเล่นดูก่อนนะคะที่จริงเนี่ยนะคะสมบัติเนี่ยมีอีกสองเวอร์ชันเหมือนกันนะคะคือจะใช้เป็นนะคะตำราแทนผ้าคลุมก็ได้หรือจะใช้ผ้าคลุมก็ได้เช่นกันนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะทั้งเวอร์ชันที่ใช้ผ้าคลุมไม่ใช้ผ้าคลุมแล้วก็เวอร์ชันที่เป็นมาดแลนด์นะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเซตไหนนะคะจะทำ damage ได้แรงทะลุที่สุดนะคะทุกคนเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยอ้าว <laughs> อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะเออ โอเค let's go นะคะทุกคนมาดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปค่ะเพิ่มคลิไปนะคะ รอทวิสลี่ค่ะ โอเคปุ๊บฮิวเต็มหลอด อ่าเลือดติดติ่งนะคะจากนั้นเราก็ใช้น้องมินนะคะคอยฮิวให้มันเต็มหลอดค่ะ คือเรากดทุกตัวยกเว้นทวิสลี่เลยเนาะ อันนี้เรารอก็ได้นะทุกคน ปึ๊บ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  อ่า ไปครับ damage แอบไหลนะ ปึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า final แล้วเนี่ยนะคะ จะได้ damage ไปเท่าไหร่ อ่า นะคะ รอบนี้เนี่ยนะคะ อ่า ใช้เป็นตีไวนะคะ ผ้าคลุมตีไวสมบัติเนาะ แล้วก็ใช้เป็นแบล็คเบอรี่นะคะ damage นะคะ ตัวของน้องแคมเบอเร่เนี่ย สามดาวของเราเนาะ ของเซฟเกือบ เจ็ดร้อย เอ็ม นะคะ แล้วก็จะมีทวิสลี่ที่ทำ damage ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีแบล็คเบอรี่ที่เป็น damage รองค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราลองใช้เป็นตำรานะคะ พิชิตศึก อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เราใช้ผ้าคลุมดีไวนะคะ นกหวีด ใช้ตำราแต่ไม่ได้ใช้นาฬิกานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะมีการนะคะคาดเคลื่อนอะไรกันหรือเปล่าเนาะทุกคน เหมือนเดิมเลยนะคะ อุ้ยแต่ skill มันจะช้าลงนะ อ่า มาค่ะ เราอาจจะ ขัดใจนะคะกับการ cooldown skill ที่มันช้าลงมากๆมากๆเลย อ่า โอเค แต่ว่ากลัวแบบว่าทวิสลี่ตายมาก อ่า โอเค ระหว่างนี้จะไม่น้องมันจะไม่โดน damage นะคะ โอเค ฟึบฟึบโอโอเค เคลียร์ศิลาค่อนข้างไวนะ แต่ว่านะคะ เมื่อกี้เนี่ย ตัวของแคมเมเร่เซฟเนี่ยนะคะ อ่า ต้องบอกว่ามันไม่ได้ skill ก่อนที่มันจะโดนลูกกระตาเนอะทุกคน วิแต่ damage ก็น่าจะได้อยู่นะ อ่า นะคะ ทุกคน damage แอบใกล้เคียงกันเลยนะคะ เมื่อกี้ถ้าเกิดเซฟทำ cool time ไวกว่านี้ สัก อีกนิดนึงอ่ะทุกคน น่าจะนะคะ อาจจะ damage แรงกว่านี้ไปถึง อาจจะ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม ได้อยู่นะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ย อ่า มันจะโดนลูกกระตาไปแป๊บหนึ่งแสดงว่า cool time เซฟเนี่ยไม่ถึงนะคะ ถ้าเกิดปรับ cool time เพิ่มตัวของแคมเมอร่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือลองเทียบดูเนาะ ก็คือ damage ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะคะ เผื่อใครที่จะใช้เวอร์ชันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะทุกคน แต่ว่าจะต้องเพิ่มนะคะ cool time ของแคมเมอร่มากกว่านี้เนาะ ของเซฟคือมันน้อย น้อยจนแบบว่าเล่นยากนะคะ แต่ถามว่าหาพวกท็อปปิ้งยากไหมยากเหมือนกันนะคะอ่าทุกคนลองดูว่าอ่าท็อปปิ้งของทุกคนน่ะเหมาะกับแบบไหนนะคะ อันไหนที่เล่นง่ายกว่าก็อันนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชั่นของเราเลยนะคะ คือเราใช้เป็นมาดแลนนะคะทุกคน มาดแลนนะคะ ในรอบนี้เนี่ยนะคะ อาจจะต้องหยิบคริมาเติมหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราไม่มีตัว buff cri ให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็เลยอาจจะต้องใช้คริเข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ อ่า เป็นเซตนี้เองความเร็วโจมตีนะคะ คริอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเหมือนกับว่าทดแทนจากเมื่อกี้ไปเลยเนาะทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะ ความเร็วโจมตีนะคะ มิสกิตเซตเดิมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไปลองดูกันเลยค่ะนะคะ ว่าทั้งสองเวอร์ชันนี้เผื่อใครนะคะ โอเคกับแบบไหนมากที่สุดนะทุกคนอันนี้เราตัวที่เราจะกดก่อนนะคะ ก็คือมิ้นนะคะ ทุกคนมิ้นช็อกนะ อ่า แล้วก็ตัวของการกด อ่า แคมเมเร่นะคะ อาจจะหน่วงนิดนึงอืม นะคะ ก่อนที่จะเป็นลูกตาหลับตานะคะ ต้องกดมัดแลนก่อน นี่ค่ะ การฮิวที่มันเต็มหลอดนะคะ อ่า มันจะโดนแค่มัดแลนค่ะ ชึบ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 อ่า นะคะ อย่าลืมทำ cool time ให้ตรงนี้ไม่ติดโดนหลับตานะคะ อ่า นี่ถ้าเกิดเวอร์ชั่นที่สองเนาะ ถ้าเกิดเรา อ่า ที่จริงถ้ามันไม่ติดตอนหลับตาเนาะ หรือเราทำ cool time เพิ่มเนี่ย น่าจะ work นะทุกคนนี่นะคะ จากการที่เราหน่วง skill เนี่ยทำให้ cool time มันวนมาไม่ทันนะคะ damage ก็ห่างกันประมาณ สามสิบ ล้านค่ะ นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ damage ทำได้ก็ตอนนี้ของเซฟก็จะอยู่ที่ล้านสองนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้กดอะไรผิดพลาดเนาะทุกคน แต่พอพูดถึงแล้วเนี่ยนะคะ เราอยากทำ cool time ให้มันเพิ่มขึ้นเนาะทุกคนว่าจะสามารถนะคะบิวไปถึงล้านสี่อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยล้านได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะทุกคน เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ อ่ะทุกคนนะคะ อันนี้เซฟก็ไปปรับนะคะ อ่ะ cool time มาแล้วแหละนะคะ ความเร็วโจมตีอ่ะลดลงนิดนึงนะคะ พลังโจมตีก็นิดนึงเหมือนกันนะคะ ให้มันลดลงเนาะทุกคน เอาล่ะนะคะ อยากรู้ว่ามัน work ไหม หรือ cool time เราจะพอหรือเปล่า หรือมันจะต้องเยอะกว่านี้อ่ะ ไปลองดูกันเลยนะคะ เพราะว่าเซฟก็ไม่ชัวร์นะว่า cool time เดี๋ยวมันจะพอหรือเปล่า อ่ะ จิ้ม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 เหมือนเดิมนะคะ ฟึบฟึบฟึบ อ่า โอเค โอเค ระหว่างนี้ก็ยังคือปลอดภัยนะคะ เอ้ย ทันพอดี ทันพอดีนะคะ รอบนี้ทันพอดี อ่ะ มาลองดูกัน แสดงว่าอาจจะต้องทำมากกว่านี้นิดหนึ่ง โอ้ย ใช้ไม่ทันนะคะ อ่ะ ไปดูกันว่าเท่าไหร่ เอ้ย นะคะ รอบนี้นะคะ เหมือนเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ อ่ะ เวอร์ชันนี้ทำให้ damage build มากที่สุดนะคะ ก็ อ่ะ นะคะ ประมาณนี้เลยก็คือน่าจะต้องใช้เป็นโจมล้วนนะคะ เพราะมี cri เนาะ จากตัวของแบล็คเบอร์รี่นะคะ อยู่แล้ว อ่ะ พอมีจากแบล็คเบอร์รี่อยู่แล้วนะคะก็เราจะเพิ่มแค่ในส่วนของ cool time เนาะ ตรงนี้นะคะ แปดจุดแปด อืม แปดจุดแปด นี่คือพอดีเลยนะ แต่ว่าเซฟบวกกับบิสกิตด้วยนะทุกคน แปดจุดแปด บวก ห้าจุดสาม รวมกันแล้วประมาณ สิบ สิบสี่ สิบสี่จุดหนึ่ง สิบสี่จุดหนึ่ง นี่คือพอดีเลยนะเมื่อกี้ คือแบบถ้าเกิดเรากดตัวอย่างช้าลงปุ๊บเนี่ย ก็คือจะไม่ทันเลยนะคะ ถ้าเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง ถ้างั้นเราทำ อ่าเขาเรียกไง ทั้งบิสกิตและท็อปปิ้งเนี่ยรวมกันสัก สิบห้าไหม ถ้า สิบห้า อาจจะทำให้ ไวกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ อาจจะโอเคพอดีเลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยของเซฟคือมาเน้นความเร็วโจมตีตรงนี้ด้วยแหละเนาะนะคะ มันก็เลยความเร็วโจมตีมันก็เลยสูงด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมนะคะว่าความเร็วโจมตีเราก็ต้องทำให้มันสูงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เลยอาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่า cool time ก็ต้องทำความเร็วโจมตีก็ต้องทำพลังโจมตีก็ต้องทำถ้าทำได้นะ ตรงนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะทุกคน แต่ถ้าทำได้นี่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ดาวนะคะจำนวนดาวถ้ามันมากกว่านี้เซฟคิดว่าน่าจะทำให้ damage พุ่งเกือบสอง สองพัน เอ็ม ก็น่าจะถึงเนาะนะคะ อันนี้ของเซฟก็ประมาณนะคะ เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม นะคะแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเซตนี้โอเคสุดเลยนะคะ แล้วก็สมบัติตามนี้เลยค่ะ นกหวีดนะคะ ตกที่ทวิสลีนะคะ กับแคมเร่ผ้าคลุมตกที่แคมเร่กับทวิสลีนะคะตำราก็ใช้ได้ทุก ตัวของคุกกี้ในทีมตอนนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้อย่าลืมนะคะเช็คนะคะ buff ให้ดีนะคะ แล้วก็นะคะคำนวณความเร็วโจมตีทั้งทีมให้ดีนะคะ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าปั้นแบล็คเบอร์รี่ไม่คุ้มเลยนะคะ ยังสามารถนะคะใช้ตัวของมาร์แลนได้อยู่นะคะท็อปปิ้งก็เป็นเซตเดิมได้เลยเนาะที่จริงก็ใช้เป็นโจมตีตรงนี้นะคะ โจมตีบวก cool time บวกความเร็วโจมตีนะคะ ที่ไม่มากกว่าแคมเบเร่กับแคมเบเร่กับตัวของทวิสลีนะคะห้ามมากกว่าเนาะหรือจะใช้เป็นเซตนี้ก็ได้ค่ะทุกคนนะคะท็อปปิ้งก็เซฟพาไปดูแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะคะ ว่าใช้ท็อปปิ้งแบบไหนบ้างนะคะ ทุกคนก็สามารถนะคะนำมาใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ นะคะ ประมาณนี้เลยก็มาตีบอสกิลกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เซฟก็ต้องไปเคลียร์บอสกิลเหมือนกันเนาะไม่งั้นเนี่ยนะคะโดนตีแน่ๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถือว่าวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย